คุณเห็นความผิดปกติอะไรในรูปเหล่านี้บ้างไหมคะ ให้เวลาทาย 1 2 3 คำตอบคือ ใช่ค่ะ ปัญหาหนังตาหย่อนจนทำให้ดูเหมือนคนง่วงเหวี่ยงวีนดูมีอายุ หรือซ้ำร้ายกว่านั้น อาจทำให้ระดับการมองเห็นเนี่ยแย่ลง หลายคนอยากบอกลาปัญหาเหล่านี้ พยายามหาวิธีแก้ไม่ว่าจะเป็นยกคิ้ว Endotine Botox ตัดไขมันไปจนถึงการศัลยกรรมตาสองชั้น ขึ้นชื่อว่าศัลยกรรมเนี่ยย่อมเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ในชีวิตอยู่แล้ว ความกลัวความกังวลความสับสนย่อมถาโถมเข้ามากลัวทำครั้งเดียวแล้วไม่จบ กลัวหมอไม่เชี่ยวชาญ กลัวคลินิกไม่ได้มาตรฐาน หรือกลัวจะเป็นตัวเราแต่หน้าใคร
คือมันอยากเปลี่ยนตัวเองแต่ยังอยากเป็นตัวเองอยู่อะ
แล้ว choice ไหนล่ะที่จะมาจบทุกความกลัวของเรา Beauty Research EP นี้จะขอสยบจบทุกปัญหาและความกลัวพามาทำความรู้จักกับวิธี Subbrow Lift กันค่ะ ก่อนเราจะไปทำความรู้จักกับ Subbrow Lift นะคะ ขอแวะมาทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมตาและคิ้วของเราถึงหย่อนคล้อยกัน โดยทั่วไปหนังตาตกเกิดได้ทั้งวัยรุ่นและกลุ่มคนอายุเยอะ แต่กลุ่มวัยรุ่นของเขาต่างจากของผู้ใหญ่อย่างชัดเจนค่ะ สาเหตุจะมาจากโครงสร้างเดิมหรือพันธุกรรม เช่น รูปตาตกโดยกำเนิด หรือชั้นตาไม่เท่ากันจนดูเหมือนหนังตาตก กลุ่มคนอายุเยอะถือได้ว่าเกมพลิกค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยมักมาจากการเสื่อมของผิวตามอายุที่มากขึ้น ไม่ใช่แค่ดูเหมือนตกแบบวัยรุ่น ตัวร้ายที่หนึ่งคือการเสื่อมของคอลลาเจนและอิลาสติน และทุกคนเชื่อไหมว่าตัวร้ายอีกตัวคือแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ มันเกี่ยวกันยังไง วันนี้ Beauty Research จะพาคุณลงลึกทุกคำถามกับวิธี Subbrow Lift เพราะเราเชื่อว่าความรู้คือ Beauty Item ที่ขาดไม่ได้ กับคุณหมอที่มากไปด้วยประสบการณ์ผ่านการทำ Subbrow Lift มาอย่างโชกโชน คุณหมอเฟิร์น Fern Clinic นั่นเองค่ะ
คือต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องแบบธรรมชาติเลย แต่ทีนี้เราก็ต้องมาดูในเรื่องของอันนี้ก่อนว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะคะ สาเหตุก็เกิดจากว่าพอเราอายุเยอะขึ้นใช่ไหมคะ โปรตีนที่สำคัญก็คือพวกคอลลาเจนหรืออิลาสตินพวกนี้มันก็จะถูกสร้างน้อยลง คอลลาเจนเนี่ยก็จะเหมือนเป็นเหมือนโครงสร้างของผิวเรานะคะทำให้ผิวเราแข็งแรงนะคะ ผิวเนี่ยมีความหนาตัวมีชั้นผิวที่หนา ส่วนอิลาสตินเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นนะคะ เป็นเหมือนสปริง แต่ทีนี้เนี่ยปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดหนังตาตกหรือผิวหนังหย่อนคล้อยบริเวณรอบดวงตา มันก็จะมาจากในเรื่องของแรงโน้มถ่วง แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือปัจจัยในเรื่องของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของแต่ละคนนะคะ ว่าส่งเสริมให้เซลล์ของเราเนี่ยอายุเยอะขึ้นหรือว่าแก่เร็วขึ้นหรือเปล่า ก็ถ้าปรึกษาเลยก็จะเป็นอายุช่วงอายุ 40 นะคะ ก็จนไปถึง 70-80 เลยก็มี ปัญหาหลักๆก็คือว่า 1 เลยหนังตาตกบดบังชั้นตา ข้อต่อมาก็คือหนังตาตกทำให้กดแนวขนตา ขนตาทิ่มตา น้ำตาไหลตลอดเวลาแสบตา แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่าตาดูเศร้าดูไม่สดใส ทั้งๆที่เหมือนเรานอนเต็มอิ่มแล้วนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าต้องคอยติดเลิกหน้าผากเลิกคิ้วตลอดเวลา ช่วยในการเปิดตา เพราะว่าหนังตาเขาตกเยอะ ทำให้รู้สึกว่าเสียบุคลิก
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตาตกแบบนี้ควรเลือกใช้วิธีไหน ทำตาสองชั้น Endotine หรือว่า Subbrow Lift ดี
ถ้าเป็นในกรณีของตาสองชั้นก็จะเหมาะสำหรับคนไข้ที่มีปัญหารอบดวงตาอื่นๆ เช่นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะ หรือว่าในกลุ่มพวกคนไข้ที่ตาลึกนะ หรือว่าคนไข้ที่อยากจะได้ชั้นตาที่คมชัดมากขึ้น เพราะว่าบางคนเขามีตา หลายชั้นเนาะ 3-4 ชั้น อันนี้การทำตา2ชั้นก็จะตอบโจทย์คนไข้ในกลุ่มนี้ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราดูในเรื่องของ Endotine เนี่ยเราต้องดูก่อนว่ามันเป็นวัสดุยึดเกี่ยว ถ้าคนไข้ที่คิ้วตกไม่เยอะ อันนี้อาจจะทำ Endotine น่าจะเหมาะ แต่ถ้าคนไข้ที่เป็นคนไข้ที่ในกลุ่มที่สูงวัย หนังเกินเยอะ หนังตาตกเยอะ อันนี้ส่วนตัวมองว่าน่าจะไม่เหมาะ ให้จินตนาการเหมือนเราดึงหนังขึ้นไป แล้วถ้าหนังมันเยอะเกินมันจะไปกองอยู่ที่ไหนถูกไหมคะ มันก็จะไปกองแถวๆหน้าผาก ดังนั้นก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ ส่วน subbrow lift ค่ะก็จะตอบโจทย์ในกลุ่มคนไข้ที่อยากจะแก้ไขในเรื่องของหนังตาตก แต่ยังคงความเป็น character ของตัวเองอยู่ คือต้องบอกว่าสมัยนี้คนไข้ส่วนมากถ้าที่เจอนะคะ เขาจะชอบอะไรที่เป็นค่อนข้างที่ธรรมชาติ ดังนั้นเนี่ย subbrow lift ก็เลยค่อนข้างที่จะ popular
Subbrow Lift คืออะไร พูดง่ายๆเลย Subbrow Lift คือหัตถการที่ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาหนังตาตก โดยไม่จำเป็นต้องไปทำตาสองชั้นนั่นเองค่ะ เหมาะกับคนที่มีปัญหาหนังตาตกแต่คิ้วยังอยู่ในตำแหน่งที่ดี ชั้นตาเดิมพอมีอยู่บ้าง จุดประสงค์หลักคือตัดหนังส่วนเกินบริเวณใต้คิ้วโดยไม่กระทบหนังตาของคิ้ว แผลอยู่ใต้ท้องคิ้วแนบผิวทำให้แผลเล็กและแรงตึงของแผลน้อย ผลลัพธ์ดูเป็นธรรมชาติคง character เดิมของใบหน้า อยากได้ผลลัพธ์ที่ดูธรรมชาติไม่ต้องให้คนทักว่าไปทำตามา อยากเปลี่ยนตัวเองแต่ก็ยังอยากเป็นตัวเองอยู่
Subbrow Lift อะค่ะก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์คนไข้ในกลุ่มที่เขาชั้นตาเดิมค่อนข้างชัดอยู่แล้ว แต่ว่ามีหนังตาเนี่ยลงมาบดบังชั้นตาเดิมของเขาที่มีความสวยงาม และที่สำคัญคือพักฟื้นน้อยฟื้นตัวเร็ว
และยังมีหัตถการพี่น้องที่คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนั่นก็คือ Direct Brow Lift เหมาะกับคนที่มีคิ้วตกอย่างเห็นได้ชัด หรือช่องระหว่างคิ้วกับตาแคบ เทคนิคนี้จะตัดหนังด้านบนคิ้วแล้วเย็บขึ้นโดยตรง ยกคิ้วขึ้นแบบชัดเจน เนื่องจากแรงยกเยอะ แรงตึงแผลจะมากกว่า รวมถึงอาจส่งผลถึงกล้ามเนื้อหน้าผากอีกด้วย แผลจะอยู่บนแนวคิ้วจึงมักใช้กลุ่มผู้สูงอายุที่คิ้วตกอย่างชัดเจนและมีหนังส่วนเกินมาก
Subbrow คือแผลอยู่ใต้คิ้ว แต่ direct brow lift ก็คือจะแผลอยู่บนคิ้ว ทีนี้ค่ะเราก็แยกง่ายๆเลยว่าถ้าคิ้วตกต้องทำ direct brow lift แต่ถ้าคิ้วยังไม่ตกก็คือทำ subbrow ทั้งสองหัตถการนะคะช่วยในเรื่องของหนังตาตกเหมือนกัน แต่ว่า direct brow lift เนี่ยจะช่วยในเรื่องของคิ้วตกด้วย ถามว่าเลือกได้ตามใจไหมต้องบอกว่าไม่สามารถเลือกได้ตามใจขึ้นอยู่กับว่าปัญหาของคนไข้หรือโครงสร้างของเขาอะค่ะมีปัญหาแบบไหนหรือหัตถการไหนตอบโจทย์กับเขามากที่สุด
ดูมาจนถึงตรงนี้หลายคนคงอาจจะอยากยกมือถามแล้วเรื่องแผลเป็นล่ะ คนมีคีลอยด์ง่ายมีสิทธิ์ไหมคะ แน่นอนแหละ เพราะว่าความกลัวเรื่องแผลเป็นเป็นหนึ่งในข้อกังวลหลักๆของผู้ที่จะมารับการศัลยกรรมความงามค่ะ
ในส่วนที่จะเป็นหัตถการ subbrow lift อะค่ะก็คือจะเป็นหัตถการที่เปิดแผลหรือกรีดแผลบริเวณใต้แนวขนคิ้วนะคะดังนั้นรอยแผลจะค่อนข้างซ่อนอยู่แล้วแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของคีลอยด์ต้องบอกว่าถ้าบนใบหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์การเกิดคีลอยด์เนี่ยจะค่อนข้างน้อยมากกว่าบริเวณตัวหรือแขนขาหรือบริเวณหน้าอกนะคะเนื่องจากว่าบริเวณใบหน้าของเราเนาะเขาก็จะมีพวกเส้นเลือดหรือการ มาเลี้ยงของเลือดเนี่ยค่อนข้างดีดังนั้นการสมานแผลเนี่ยจะค่อนข้างไวทีนี้เนี่ยทาง Fern Clinic เนาะหรือเทคนิคที่หมอเฟิร์นใช้นะคะเราจะใช้เทคนิคการเย็บแผล Less Scar Technique อันนี้เข้ามาช่วยด้วยเพื่อลดเปอร์เซ็นต์การเกิดของคีลอยด์แต่ต้องบอกเลยว่าการทำศัลยกรรมนะก็คือว่าหมอทำให้ 50 คนไข้ก็ต้องช่วยหมอดูแลอีก 50 นะคะเพื่อผลลัพธ์ที่เลิศค่ะ
แค่ชื่อก็ว้าวแล้ว Less Scar Technique คืออะไรคะ
ที่เนี่ยนะหมอทุกคนนะคะแล้วก็ Fern Clinic ของเราเนี่ยเราให้ความพิถีพิถันอย่างมากในเรื่องของการเย็บแผลการซ่อนไหมเพราะว่าเราต้องการจะมอบประสบการณ์ในเรื่องของการทำศัลยกรรมแล้วแผลไม่น่ากลัวให้กับคนไข้ถ้าเราพูดถึง Less Scar Technique หรือการเย็บซ่อนไหมอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่สิ่งที่เรานำมาเพิ่มเข้าไปแล้วทำให้คนไข้ happy นั่นก็คือความใส่ใจคือการเย็บแผลอะค่ะมันไม่ใช่แค่เป็นการแบบปิดแผลแล้วจบให้เนื้อชนกันแล้วจบสิ่งที่ทำจะให้ผลงานเราออกมาได้ดีนั้นก็คือความละเอียดใส่ใจ 3 เคล็ดลับที่หมอใช้นะคะในการเย็บแผลที่ทำให้ผลงานออกมาเลิศอันดับแรกคือการเลือกใช้วัสดุนะคือวัสดุที่เราใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นไหมเย็บเนี่ยเราจะใช้ไหมเส้นเล็กแล้วก็เป็นไหมที่ราคาแล้วก็คุณภาพค่อนข้างสูงกว่าท้องตลาดกว่ามาตรฐานเพราะว่าอะไรเพราะว่าไหมที่ดีค่ะจะไปลดการเกิดการระคายเคืองกับเนื้อเยื่อแผลก็จะสมานได้ดีแล้วก็จะหายได้เร็วข้อต่อมาก็คือการเย็บอย่างพิถีพิถันเราต้องเย็บชั้นแต่ละชั้นขึ้นมาในแต่ละชั้นเนี่ยจะต้องเย็บค่อนข้างละเอียดนิดนึงเพื่อลดการเกิดแรงตึงแผลถ้าแรงตึงแผลน้อย แผลก็จะน้อยตามมาข้อ 3 อันนี้หัวใจสำคัญที่สุดนะคะนั่นก็คือความใจเย็นแล้วก็ความใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดไม่ว่าเราจะใช้วัสดุอุปกรณ์แพงแค่ไหนล้ำสมัยแค่ไหนหรือเทคนิคเลิศแค่ไหนแต่ถ้าเราขาดความใส่ใจความลงรายละเอียดข้อ 1 ข้อ2อ่ะคือจะไม่เป็นผลเลยถ้าเราขาดในส่วนที่เป็นข้อ 3 ดังนั้นเนี่ยการเย็บแผลจะไม่ได้ทำให้จบเย็บปิดแผลชั้นบนเสร็จแล้วงานจบแต่เราต้องการจะมอบแผลที่เนียนเหมือนกับไม่เคยผ่าตัดมาก่อนให้กับคนไข้ค่ะ
แล้วคนคิ้วบางไม่มีอะไรให้ปิดแบบนี้ล่ะคะ กลัวว่าแผลเป็นจะกลายเป็นจุดสนใจบนหน้าแทน แบบนี้ไม่ควรทำเลยไหม
ตามจริงมองว่าไม่ได้เป็นข้อห้ามสามารถทำได้แต่ต้องเข้าใจในกระบวนการของการหายของแผลหรือการเกิดแผลด้วยถ้าสำหรับในคนคิ้วบางนะในช่วง 1-2 เดือนแรกเนี่ยยังไงจะเป็นรอยแดงๆอยู่แล้วอันนี้เป็นปกตินะคะสำหรับทุกแผลเนาะเพราะว่าเส้นเลือดนะคะหรือเนื้อเยื่อเราเกิดการสมานเนาะมีการสร้างเส้นเลือดใหม่แผลก็จะมีความแดงๆนิดนึงแต่ว่าถ้าในช่วงเดือนที่3ที่4ขึ้นไปแผลเนี่ยจะค่อนข้างกลายเป็นสีขาวนะแล้วก็ค่อยๆจางไป
เคยได้ยินเขาว่ากันว่าเขาไหนไม่รู้นะคะ เขาบอกว่าวิธี Subbrow Lift แบบนี้ไม่ต้องไปทำหรอกอยู่ไม่นานเสียดายเงินเป็นเรื่องจริงไหมคะ
ไม่มีหัตถการไหนที่อยู่นานและตลอดไปถ้าเคสที่อยู่นานบางที 5-10 ปีก็จะเป็นเคสที่หนังตาตกค่อนข้างเยอะหรือว่าช่วงตาช่วงคิ้วค่อนข้างกว้างนะคะสามารถมีพื้นที่ให้หมอทำได้ค่อนข้างเยอะอันเนี้ยพอถ้าตัดหนังได้เยอะผลลัพธ์ก็จะอยู่นานตามแต่ถ้าในเคสที่หนังตาตกน้อยนะคะหรือพื้นที่ช่วงตาช่วงคิ้วแคบหรือเนื้อไม่ยืดหยุ่นหรือมีเนื้อให้หมอตัดได้น้อยลงอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องบอกเลยว่า มันก็จะตกได้ค่อนข้างเร็วเพราะปริมาณหนังที่ออกไปอ่ะมันก็ค่อนข้างน้อยไงทีนี้เนี่ยถามว่าบางคนทำไมตกเร็วตกช้าเราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นแบบไหนบางคนใช้ไลฟ์สไตล์โอ้โหสุดเหวี่ยงอันเนี้ยมันก็จะตกเร็วนะคะเพราะว่าเซลล์เสื่อมสภาพเร็วแต่ทีนี้ถ้าคนไข้ที่แบบว่าดูแลสุขภาพดีหรือว่าทำหัตถการอื่นด้วยในเรื่องของการ maintain พวกผิวอันนี้ก็จะตกได้ค่อนข้างช้า พูดถึงในเรื่องของการทำซ้ำก่อนสามารถทำได้แต่ก็คือก็ต้องดูก่อนว่าปัญหาณวันนู้นของเขาอะคือหนังตาตกหรือว่ามันมีปัญหาร่วมด้วยอย่างเช่นคิ้วตกซึ่งการทำ subbrow lift อะค่ะโดยปกติหมอก็จะตัดให้มากที่สุดอยู่แล้วเท่าที่เนื้อเยื่อและโครงสร้างอนุญาตแต่ทีนี้เนี่ยบางทีอะถ้ามันกลับมาตกอีกเราก็ต้องดูก่อนว่าเป็นปัญหาอะไรเป็นปัญหาในเรื่องของคิ้วไหมหรือเป็นปัญหาในเรื่องของหนังตาอย่างเดียวหรืออย่างอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องประเมินใหม่ทุกครั้ง
ขึ้นชื่อว่าศัลยกรรมจากภาพจำเนี่ยมันดูช่างจะเป็นเรื่องใหญ่โตมากมากนะคะ แต่สำหรับ Subbrow Lift เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเล่นใหญ่ระดับฮอลลีวูดเพราะหัตถการนี้จัดเป็นการผ่าตัดเล็กค่ะ เพราะใช้เพียงแค่ยาชาเฉพาะที่ไม่ต้องดมยาสลบและสามารถกลับบ้านได้ทันทีหลังทำ เริ่มต้นด้วยการปรึกษาอย่างละเอียดเพื่อประเมินโครงสร้างใบหน้าและเป้าหมายของคุณ จากนั้นนะคะ คุณหมอจะวางแผนแนวการกรีดแผลอย่างแม่นยำซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของหัตถการนี้ค่ะ
การเริ่มผ่าตัดนะคะเราก็จะนี่เลยก็คือวาดแผลนะคะวาดแนวเนี่ยอยู่ในใต้ไรขนคิ้วเนาะแล้วก็ทำการตัดในส่วนที่เป็นแบบว่าผิวหนังนะคะเนื้อเยื่อไขมันแล้วก็ในส่วนที่ชั้นกล้ามเนื้อจนไปถึงเยื่อหุ้มกระดูกนะคะเพื่อจะทำการ fix นะพอทำการ fix เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เย็บปิดแต่ละชั้นขึ้นมาตามมาเรื่อยๆแล้วก็เย็บปิดแผลด้วย Less Scar Technique
Subbrow Lift ใช้เวลานานแค่ไหน
ถ้าใช้เวลาก็ประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะถามว่าเจ็บไหมจะเจ็บตอนยาชาละกันนะคะเจ็บตอนยาชาแต่ว่านิดนึงเป็นความเจ็บที่ทนได้นะคะทนไหวหลังทำก็อาจจะมีหน่วงๆนิดนึงนะคะแต่ก็คนไข้ก็ผ่านไปได้ค่ะก็คือถามว่าหลังทำเสร็จแล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคือใช้ชีวิตได้ปกติเลยคนไข้ของหมอตอนเช้าทำผ่าตัดไปตอนบ่ายก็คือไปจัดรายการต่ออย่างเงี้ยค่ะหรือว่าตอนเช้าทำไปตอนบ่ายไปกินข้าวกับหลานอย่างเงี้ยค่ะก็คือค่อนข้างชิล
พูดกันในฐานะ girls girl ที่ไม่อยากโกหกใครเลย ทุกศัลยกรรมเนี่ยล้วนมีความเสี่ยงไม่มากก็น้อยนะจำคำนี้ไว้ แล้วแบบนี้เนี่ย Subbrow Lift ปลอดภัยจริงไหม ความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหน
ตามจริงหมอมองว่าหัตถการเนี้ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยถ้าเทียบกับหัตถการอื่นเช่นแบบดึงหน้าทำตาก็ได้เพราะว่าตรงนั้นนะคะมันไม่ได้มีเส้นประสาทสำคัญหรือโครงสร้างอะไรที่สำคัญพาดผ่านตรงนั้นแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเวลาเรา fix อะเราจะ fix ในโซนที่เป็นหางคิ้วถูกไหมคะแต่ทีเนี้ยก็มันก็จะต้องมีข้อระวังอันนี้อาจจะเป็นข้อระวังของแพทย์ละกันเราจะต้องไม่ลงไปลึกในโซนบริเวณตรงหัวตาเพราะว่าจะมีพวกแบบว่าเส้นประสาทนะคะหรือพวกเส้นเลือดที่เข้ามาเลี้ยงอยู่ถามถึงข้อควรระวังนะคะก็คืออันแรกก็คือว่าตัดหนังเยอะเกินไปบางทีถ้าเราเห็นอินเทอร์เน็ตแล้วรู้สึกว่าอุ้ยทำ subbrow แล้วทำให้คิ้วตกนู่นนั่นนี่เราก็ต้องไปดูว่าแล้วหมอที่ทำให้อะเขาประเมินคุณแบบไหน เขาประเมินไหมว่าตามจริงโครงสร้างของคนไข้เท่านี้ควรตัดหนังเท่านี้ คือต้องบอกว่าถ้าปัจจุบันนี้เราจะเห็นหลายคลินิกมากที่แบบเย็บแบบคล้ายๆเราเย็บแบบ less scar technique แต่ทีเนี้ยคือต้องบอกคนไข้ว่าถ้าเย็บไม่ดีหรือเย็บไม่ละเอียดอะไรเงี้ยค่ะ การที่แผลมันไม่สบกัน 100% อะในบริเวณนั้นก็สามารถทำให้เกิดความเรียบเนียนของแผลเนี่ยได้น้อยลงนะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นข้อควรระวัง ดังนั้นเนี่ยคือสำคัญมากต้องเลือกคลินิกที่มีความชำนาญในเรื่องนี้นะคะ เพื่อจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
แล้วมีเคสที่ไม่ควรเลือกทำวิธี Subbrow Lift บ้างไหมคะ
ถ้าเคสไหนไม่ควรทำก็คือเป็นเคสที่ไม่เหมาะที่จะทำ subbrow นั่นก็คือว่าเราก็ต้องไปย้อนดู 1 คนไข้มีปัญหารอบดวงตาอื่นๆไหม มีชั้นตาหลายๆพับหรือเปล่า หรือว่ามีในเรื่องของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะ ตาลึกโหล อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะไม่เหมาะที่จะทำ subbrow lift ดังนั้นอ่ะส่วนตัวมองว่ามันขึ้นอยู่กับการคุยกันกับคนไข้ว่าปัญหาตรงไหนที่เขาอยากแก้มากกว่า จุดเด่นของหัตถการนี้นะคะ อย่างเช่น subbrow lift จะเด่นในเรื่องของการเก็บหนังตาในช่วงโซนหางอะไรอย่างเงี้ย สมมติบางคนเนี่ยเขาอยากจะได้ตาเฉี่ยวๆขึ้น อันนี้เราอาจจะต้องแนะนำในการพวกทำในเรื่องของดึงขมับหรือทำ foxy eye ร่วมด้วย หมอก็จะบอกว่ามันไม่เหมาะจริงๆ หมอก็จะมีวิธีคุยว่าคุณพี่มันเหมาะจริงๆ คือทำไปแล้วอะคือเราอยากจะให้ผลลัพธ์ออกมาดีคนไข้ happy เพราะว่าการทำศัลยกรรมอะมันไม่ได้ทำวันนี้เสร็จแล้วเสร็จนะ บางทีมันจะต้องมีระยะในเรื่องของเวลาพักฟื้นถูกไหมคะ คนไข้จะต้องใช้ชีวิต แล้วก็ต้องดูแลแผลอะไรเงี้ยเป็นระดับเดือน ดังนั้นอะถ้าทำมาแล้วมันไม่เหมาะ ส่วนตัวก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนไข้ส่วนมากเขาเข้าใจนะ
ตั้งแต่วินาทีแรกที่เราอยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้หลายๆ คนคงเริ่มคลายข้อสงสัย ปลดล็อกความกลัวความกังวลไปได้หลายข้อแล้วใช่ไหมคะ Beauty Research เนี่ยขอปลดล็อกสิ่งที่เหลืออยู่ให้หมดสิ้น เราขอสรุปข้อดีข้อเสียของ Subbrow Lift ดังนี้ค่ะ ข้อดี เหมาะกับคนที่มีหนังตาตกไม่อยากทำตาสองชั้น ตาดูสดใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่เปลี่ยนรูปตาเดิม แผลสามารถซ่อนไว้ในแนวคิ้วทำให้มองแทบไม่เห็น ถ้าเลือกเคสเหมาะสมและทำด้วยเทคนิคที่ถูกต้องจะได้ผลลัพธ์ที่กลมกลืนและดูดีในระยะยาว ข้อเสีย หากตัดหนังมากเกินไปอาจทำให้เกิดแรงตึงบริเวณแผล ส่งผลให้แผลไม่เนียนหรือหายาก หากผู้ทำไม่เชี่ยวชาญอาจทำให้คิ้วตกลงมาเพราะเนื้อถูกดึงมากเกินไป ถ้าไม่ได้ยึดกับเยื่อหุ้มกระดูกหรือไม่ได้วางแผนดีพอคิ้วอาจขยับผิดรูปหรือผลลัพธ์ไม่คงอยู่ เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ เหมือนการทำตาสองชั้น ถ้าตัดหนังเยอะเกินอาจทำให้หลับตาไม่สนิท ส่วน Subbrow Lift ถ้าตัดเยอะเกินไปอาจดึงคิ้วลงทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์เช่นกัน เพราะฉะนั้นการเลือกแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและคลินิกที่ได้มาตรฐานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และที่สำคัญอีกอย่างคือต้องมีการปรึกษาอย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าหัตถการที่เลือกนั้นเหมาะกับโครงสร้างใบหน้าและความต้องการเฉพาะของเราจริงๆค่ะ เมื่อการผ่าตัดเสร็จสิ้นการฟื้นตัวก็เป็นอีกหนึ่งในช่วงเวลาสำคัญที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษ การดูแลหลังทำมีตามนี้ค่ะ ดูแลแผลให้สะอาดหลีกเลี่ยงความมันบริเวณหน้าผาก ทายาลดรอยแผลอย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรให้แผลโดนน้ำจนกว่าจะตัดไหม โดยทั่วไปตัดไหมประมาณวันที่ 5-7 หลังผ่าตัด
ไม่ว่าหัตถการไหนการดูแลแผลให้ดีคือหัวใจหลักของแผลสวยและหายไว
เทรนด์ศัลยกรรมยุคใหม่อาจไม่ใช่การศัลยกรรมเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามืออีกต่อไปแล้ว แต่มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเราให้เป็นตัวเราในเวอร์ชันที่ดีขึ้น สวยขึ้น มั่นใจมากขึ้น ปลดล็อกทุกความกลัวที่เรามี
Fern Clinic เราอยากให้ผู้คนรู้จัก Subbrow Lift มากขึ้น เพราะหมอเชื่อว่าหลายคนไม่รู้จักหัตถการนี้ หัตถการเล็กๆ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ Subbrow Lift ไม่ได้แค่การยกหนังตา แต่หมอมองว่ามันคือการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไข้ โดยเฉพาะกลุ่มคนไข้สูงวัยที่เคยถูกบดบังการมองเห็นจากหนังตาตก หรือรู้สึกไม่มั่นใจเวลาขนตาทิ่มตา หรือคอยเลิกหน้าผากตลอดเวลาเวลาคุยกับคนอื่น การผ่าตัดเล็กๆนี้อาจจะเปลี่ยนวันธรรมดาของใครคนใดคนหนึ่ง ให้กลับมองเห็นโลกนี้ให้สดใสมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่เทคนิคที่ล้ำสมัย หรือเครื่องมือที่ทันสมัย เครื่องมือที่เลิศหรือว่าเครื่องมือที่แพง แต่สิ่งที่เรามอบให้กับคนไข้อะค่ะ นั่นก็คือความใส่ใจเราให้ใจกับเขา และสิ่งที่เขาให้กลับตอบแทนเรามานั่นก็คือความไว้วางใจของคนไข้ที่มอบให้ Fern Clinic สำหรับหมอคนไข้ไม่ได้เพียงเป็นแค่คนไข้ธรรมดา เขาเป็นคุณแม่ของใครบางคน เขาเป็นคุณพ่อของลูกอีกหลาย ๆ คน หรือบางทีเขาจะเป็นคุณย่าหรือคุณยายที่หลานเนี่ยอยากจะให้เขามั่นใจมากขึ้น มองเห็นได้ชัดขึ้นกว้างขึ้น หลายคนหรือบางคนก็ตามนะคะ เลือกที่จะทำ Subbrow Lift กับทาง Fern Clinic เพราะเขารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาอยากจะมอบให้กับคนที่เขารัก หรือแม้แต่ตัวเขาเอง
หากคุณกำลังมองหาทางออกสำหรับปัญหาคิ้วตกหรือเปลือกตาหย่อนคล้อย หวังว่าข้อมูลของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของคุณนะคะ จำไว้เสมอว่าการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญคือขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุด เพื่อให้คุณได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องและเหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุด เพราะดวงตาเนี่ยคือหน้าต่างของหัวใจ และเมื่อหน้าต่างบานนี้เปิดกว้างและกลับมาสดใสอีกครั้ง คุณไม่ได้เพียงมองเห็นโลกได้ชัดขึ้นเท่านั้น แต่คุณยังได้มองเห็นคุณค่าในตัวเองชัดเจนยิ่งกว่าเดิม